หลังจากที่ตลาดสกุลเงินดิจิตอลทั่วโลกเกิดความผันผวนอย่างหนักสกุลเงินดิจิตอลมีมธีมสุนัขอย่าง Shiba Inu ได้จุดประกายความหวังให้กับเหล่าบรรดาเทรดเดอร์และนักลงทุนในตลาดคริปโตทั่วโลกอีกครั้ง โดยหลังจากที่โทเค็นมีมธีมสุนัขได้รายงานอัตราการเผาผลาญที่พุ่งสูงขึ้นกว่า สองพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งผลให้ความรู้สึกของตลาดต่อการเคลื่อนไหวของราคาโทเค็นชิบะในอนาคตมีแนวโน้มเป็นขาขึ้นในขณะเดียวกันโทเค็นนี้ยังได้รับการจดทะเบียนในตลาดฟิวเจอร์รายใหญ่บนกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตชื่อดังเมื่อไม่นานมานี้ ซึ่งยิ่งทำให้นักลงทุนมีความหวังมากขึ้นในตลาดโดยรวม จากข้อมูลของทางชิบะเบิร์นซึ่งเป็นแพลตฟอร์มติดตามการเผาผลาญเหรียญโทเค็น Shiba Inu ได้รายงานบน X เมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม โดยรายงานอัตรา burn rate ที่เผาไหม้เหรียญโทเค็น Shiba Inu พุ่งสูงขึ้นกว่า สองหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา โดยการเพิ่มขึ้นอย่างมากนี้เป็นผลมาจากการที่เหรียญโทเค็น Shiba Inu จำนวน เก้าสิบหกจุดสี่สาม ล้านตัวได้ถูกเผาในช่วงวันที่ผ่านมา นอกจากนี้อัตราการใช้โทเค็นที่เพิ่มขึ้นมาตาม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงเวลาดังกล่าว ซึ่งทำให้มีความหวังเพิ่มขึ้นสำหรับโทเค็นนี้ โดยชุมชนชิบะแจ้งบน X ว่าโทเค็นจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดเก้าเก้า ล้านตัวได้ถูกใช้ในช่วง เจ็ด วันที่ผ่านมา ในขณะเดียวกันปริมาณอุปทานทั้งหมดได้ลดลงเหลือ ห้าร้อยแปดสิบเก้าจุดสองเจ็ด ล้านล้านชิบะ โดยตัวเลขดังกล่าวได้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการสูญเสียครั้งใหญ่เข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อปริมาณอุปทานของเหรียญมีมชั้นนำได้รับผลกระทบตามความรู้สึกของตลาดที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปเป็นขาขึ้น ซึ่งสะท้อนถึงกฎของอุปทานและอุปสงค์ ในขณะเดียวกันสิ่งที่น่าสังเกตก็คือ Shiba Inu ได้รับการจดทะเบียนฟิวเจอร์บนเคเคนซึ่งเป็นหนึ่งในตลาดแลกเปลี่ยนคริปโตชั้นนำ โดยความพยายามในการจดทะเบียนล่าสุดนี้ช่วยเพิ่มความน่าสนใจให้กับโทเค็นมีมนี้ โดยให้ความยืดหยุ่นและการเข้าถึงตัวเลือกของการซื้อขายที่เพิ่มมากขึ้น จากการพัฒนาที่เกิดขึ้นล่าสุดได้ทำให้ราคาของชิบะมีแนวโน้มที่ดีขึ้นในอนาคต แต่อย่างไรก็ตามโทเค็นดังกล่าวยังคงซื้อขายกันอยู่ในโซนสีแดงในวันนี้ ตามข้อมูลจากทาง CoinGate ยังคงแสดงให้เห็นว่า Shiba Inu Future OI ได้เพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ ในกรอบช่วงเวลา สี่ ชั่วโมง ซึ่งมาพร้อมกับการพุ่งขึ้น ศูนย์จุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ของกราฟ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดย โอ ไอ อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดสี่สี่ ล้านดอลลาร์ในขณะที่เขียนบทความนี้ แต่อย่างไรก็ตามปริมาณอนุพันธ์ของโทเค็นมีมูลค่าลดลงไป สิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ เหลือ สี่สิบสี่จุดสี่แปด ล้านดอลลาร์ ในขณะเดียวกัน อาร์ เอส ไอ ยังคงอยู่ในระดับ สี่สิบห้า ซึ่งบ่งชี้ว่าสินทรัพย์นี้ยังคงอยู่ภายใต้สถานะความเป็นกลาง โดยรวมแล้วสถิติตลาดยังคงแสดงให้เห็นว่าเหรียญนี้ยังคงอาจต้องเผชิญกับความผันผวนในระยะสั้นได้ และในปัจจุบันในตอนนี้ราคาของเหรียญโทเค็น Shiba Inu นั้นมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันอยู่ที่ หนึ่งสี่หนึ่ง มีศูนย์นำหน้าอยู่ สี่ ตัว ก่อนจุดทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งต่อค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์ โดยในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา เราได้เห็นราคาของเหรียญมีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันบวกเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุ จุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยตอนนี้สัญญาณทางเทคนิค Machine Learning ของเรานั้นยังคงบ่งบอกเป็นในถึงการถูกเทขายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคตในฝั่งของตัวชี้วัดที่สำคัญอย่างตัว เอ็ม เอ ซี ดี หรือตัว แมค ดี เองล่าสุดตอนนี้เส้นสัญญาณ เอ็ม เอ ซี ดี นั้นยังคงยืนอยู่เหนือระดับของเส้น Signal Line แต่ยังคงอยู่ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยศูนย์โดยล่าสุดสัญญาณ Histogram ยังคงบ่งบอกว่ามีแรงขายมากกว่าวันก่อนหน้านี้ในฝั่งของ Oscillator ของตัว Shiba Inu เองล่าสุดตอนนี้เข็มไปชี้ไปที่มีแรงขายและสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่รับชมคลิปวิดีโอของเราจบลงแล้วเห็นว่าข้อมูลของเรานั้นมีประโยชน์สำหรับการตัดสินใจในการลงทุนก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับทีมงานด้วยนะครับ